ในสถิติเนี่ย พบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีมะเร็งอยู่ในร่างกายแล้วนะครับ พวกเราทุกคนอาจจะมีมะเร็งอยู่ในร่างกายก็ได้นะครับ งานวิจัยเนี่ยมันมีงานวิจัยที่เป็นหลักฐานเลยก็คือในอเมริกามีการชันสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ เป็นผู้ชายเนี่ย ที่อายุเกินกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป พบว่าถ้าคนที่อายุเกินกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับ จะพบมะเร็งต่อมลูกหมากที่คลำไม่เจอ คือคลำไม่เจอขนาดก้อน แต่ว่าตัดต่อมลูกหมากมาแล้วตรวจเจอมะเร็งในนั้นเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นงานวิจัย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีโอกาสที่จะเจอมะเร็ง แต่ไม่ได้มีแต่ไม่ได้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางบางท่านไปตรวจเจอมะเร็ง ตรวจคัดกรองมะเร็งแล้วเจอมะเร็งแล้วตกอกตกใจว่าตัวเองจะต้องตายแน่นอน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มะเร็งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมะเร็งที่โตช้า มันจะมีส่วนน้อยเท่านั้นที่โตเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปเจอมะเร็งที่โตเร็วแล้วเราได้รับการรักษาเราอาจจะไป ร่างกายไปเสียหายหรือว่าไปเสียชีวิตจากกระบวนการรักษาของแพทย์ก็ได้ นะครับ ทีนี้ตัวมะเร็งเนี่ย นั่นหมายความว่าเราเนี่ยอาจจะมีมะเร็งอยู่ในร่างกาย แต่มันเป็นมะเร็งที่โตช้าแล้วมันไม่ได้ทำอันตรายเรา concept ของการรักษาของเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากกระบวนทัศน์เดิมนะครับ ก็คือกระบวนทัศน์เดิมเนี่ยพยายามที่จะมุ่งทำลายกำจัดให้สิ้นซากซึ่งเชื้อมะเร็งที่อยู่ในร่างกาย แต่เรามาเปลี่ยนตรงที่ว่ามะเร็งเนี่ยเรามองมะเร็งเหมือนกับอวัยวะนะครับ เหมือนกับไส้ติ่งนะครับ ก็คือว่ามันอยู่กับร่างกายเราได้โดยที่มันไม่โต แล้วมันก็ไม่ทำร้ายเรา ไม่ทำให้เราเจ็บป่วย และไม่ทำให้เราเสียชีวิตเนี่ยอันนี้คือ concept ของการรักษาแบบองค์รวมของศูนย์มะเร็งดร.ภัทรครับ